สาเหตุที่จุ๊บชอบรั่วนะครับ เนื่องจาก แกนนะครับ แกนคอมันครับไม่เท่ากัน คือกระทะเหล็ก รูกระทะเหล็กรูล้อแม็กก็คือประมาณ12 มิลลิเมตรนะครับ แล้วแกนเนี่ย ที่เราวัด คอมันนะ คอในนี่ต้องวัดได้ ก็คือใหญ่กว่า3 มิลครับ ก็คือ15 มิลลิเมตร กระทะเหล็กกระทะแม็กเรา12 มิลลิเมตรอันนี้ใหญ่กว่า3 มิลครับประมาณ15 มิลลิเมตร แต่ จุ๊บบางอันนะที่ชอบรั่วก็คือมันแค่14ครับ14 มิลลิเมตรครับแกนคอนี้14 มิลลิเมตรเล็กกว่าเซนนึงครับ โอกาสรั่วก็มีครับ จะให้ดีก็คือแกนคอนี้ก็ต้อง15นะครับ15 มิลลิเมตร ส่วนรูที่กระทะเหล็กกระทะแม็ก ของเขาก็ประมาณ12 มิลลิเมตร อันนี้ก็ใหญ่กว่า3 มิลลิเมตรก็คือ15 มิลลิเมตรแต่ว่าที่มันจุบรั่วก็เพราะว่าเนี่ย แกน14 มิลลิเมตรหายไปมิลนึงครับ รั่วได้ แต่ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ11รูกระทะประมาณ11 มิลลิเมตรกระทะแม็กพวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รถ พวกรถสกูตเตอร์นะครับ อย่างเรเดียใช้จุบเลสก็ เวลาใส่ก็ห้ามงัดนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใส่แล้วก็ดึงตรง เพราะรูมอเตอร์ไซค์จะเล็กมากรูเล็กกว่ามิลอีกมิลนึงครับ ประมาณ11ก็ ใส่เสร็จ เอาที่ขันใส่เสร็จก็ดึงตรงครับ แต่ถ้ารถยนต์เรางัดได้เราด้ามงัดได้ไม่เป็นไรเพราะว่า มันสำหรับรถยนต์ นี่15 มิลลิเมตรครับ คอ15 มิลลิเมตรแต่ถ้า14 มิลลิเมตรอย่าใช้ครับมีโอกาสรั่วซึมได้